สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็สิมีแนวมาเว้ากับ มาบอกครับพี่น้องที่ว่าสิมาเฮ็ดงานนะครับ สิมาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ในเมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นกังวลในเรื่องการเป็นอยู่นะครับ การเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้นะครับ คือว่าร่างกายของแต่ละท่านบ่คือกันนะครับ เพิ่นก็เป็นห่วงเรื่องความหนาวนี่แหละ ว่า โอ้ย ย้านไปเฮ็ดอยู่พุ้น ย้านสู้กับความหนาวบ่ได้นะครับ เฮ็ดงานในเฮ้าเนาะ หรือว่าก็คิดว่าคันฮอดหน้าหนาวมาแล้ว งานก็สิบ่มีเฮ็ดนะครับ สินอนซื่อๆ เพราะว่ามันบ่มีผลผลิตประมาณนี้นะครับ ในความคิดของเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่เคยมาก็ได้ อันนี้ก็สิมาคลายความสงสัยนะครับ มาให้พี่น้อง มาบอกพี่น้องให้อุ่นใจนะครับ ที่พี่น้องที่สิมาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องทำความร้อนครับ การจัดการในเฮ้าการเกษตรของคนญี่ปุ่นเนาะ ธรรมดานะครับ คันมีแต่เฮ้า มีแต่เฮ้าซื่อๆ นี่ก็กันหนาวบ่ได้ครับพี่น้อง ผลผลิตก็สิบ่ได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นในเฮ้านี่ครับ ก็สิมีเครื่องแบบซี้เนาะ นะครับ เขาเอิ้นเครื่องดัมโบกินะครับ เครื่องทำความร้อน เครื่องเฮ็ดความร้อนครับ นี่แหละครับ นี่เครื่องใหญ่ๆ จั่งซี้แหละครับ ในเฮ้า สิมีทุกเฮ้าครับ สำหรับเฮ็ดเกษตรของคนญี่ปุ่นหน้าหนาวนะครับ ใช้ในหน้าหนาวเนาะพี่น้อง ธรรมดาคันมีแต่เฮ้าซื่อก็กันหนาวบ่ได้ครับ ผลผลิตนี่ ต้นผักต้นมีนี่ตายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีเครื่องนี้สำหรับหน้าหนาวครับ พอจะเปิดขึ้นนะครับ ความร้อนก็สิออกมานำผ้าจั่งซี้แหละ ออกมานำผ้าเนาะ ผ้าเพิ่นก็ต่อออก เป็นสายยางออกจั่งซี้นะครับ ให้ความร้อนมันกระจายออกนะ ความร้อนมันกระจายออกนำผ้าจั่งซี้นะครับ นี่นะครับ หน้าหนาวนะครับ ส่วนทางข้าง นี่นะครับ ผ้าทางข้างเพิ่นก็เสริมอีกสองแผ่น ผ้ายางนะครับ สองผืนนะครับ กันหนาว หลังคาอีกนะครับ นี่นะครับ ผ้าข้างเทิงนี่อีกอะ อีกผืนหนึ่ง หลังเฮ้าก็สองผืนนะครับ แล้วก็หลังคาพุ้นอีกนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องครับ หน้าหนาว เฮ็ดให้ผลผลิตมันใหญ่นะครับ นี่ล่ะหน้าหนาวเพิ่นจัดการจั่งซี้แหละครับพี่น้องครับ สิได้ผลผลิตเนาะ คันบ่มีจั่งซี้ก็ตายแลนเลยครับ สำหรับเครื่องนี้ก็ตั้งอุณหภูมิได้ครับพี่น้องครับ ตั้งอุณหภูมินะครับ สมมุติว่า 25 องศา เกิน 25 องศาจั่งซี้นะครับ ความร้อนก็ในเฮาก็ร้อนแล้ว มันก็สิหยุดทำงานนะครับ คันต่ำกว่า 25 มันก็สิเฮ็ดงานอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเฮาตั้งเวลาได้นะครับ ตั้งอุณหภูมิได้ครับพี่น้องครับ เทิงบ่ว่าสิเป็นผ้าม่านข้างเทิงนี่ครับ ก็สิเปิดปิดอัตโนมัตินะครับพี่น้องครับ หลังคาพุ้นอีกนะครับ ตั้งอัตโนมัติไว้เลยนะครับพี่น้องครับ อุณหภูมิ เพิ่นตั้งอุณหภูมิไว้นะครับ บ่ได้มาเปิดปิดยากนะครับ ฮอดเวลาเฮ็ดงานอัตโนมัติเลยครับ บ่ต้องเป็นห่วงครับ อบอุ่นแน่นอนครับ อยู่ในนี้ครับ ทำงานได้สบาย ข้างนอกก็สิเย็นหนาวแหน่จักหน่อยนะครับ อดทน พอเข้ามาในเฮานี่ก็อบอุ่นเฮ็ดงานได้นะครับ เอานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ มื้อหน้าผมสิมีหยังมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกกะ อย่าลืมติดตามนำแหน่ก็แล้วกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ